มันมีศัตรูตัวฉกาจสำหรับการลดน้ำหนักอย่างหนึ่งครับ สิ่งนั้นเรียกว่าอาหารผ่านกระบวนการ อาหารผ่านกระบวนการเนี่ยคืออาหารที่จริงๆอ่ะเขาเอาพวกสารอาหารออกไปเยอะๆ เพื่อให้คุณค่าทางอาหารมันน้อยลง มันจะได้ไม่มีแบคทีเรียมากิน ไม่มีเชื้อรามากิน มันก็เลยทำให้เราสามารถเก็บอาหารเหล่านั้นไว้ได้นาน เสร็จแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นมันก็คือสารอาหารมันน้อยแต่พลังงานมันเยอะ ฉะนั้นถ้าคุณต้องการลดน้ำหนักให้สำเร็จ พยายามเลี่ยงลดละเลิกอาหารผ่านกระบวนการครับ อาหารผ่านกระบวนการมันมีข้อเด่นอย่างหนึ่งนะ มันคือมันอายุยืนมาก มันเก็บไว้ได้นานมากเลย แบคทีเรียกับเชื้อราไม่มากินมันแล้ว แต่คุณจำไว้นะครับ อาหารอายุยืน คนกินอายุสั้น อาหารอายุสั้น คนกินอายุยืน สวัสดีครับ